บ้านหนองคาย ซอสะใภ้เกาหลี พาสามีข้ามโลกมาเป็นเขย เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้เป็นแน่สำหรับยูทูบเบอร์สาวคนสวยที่ทั้งน่ารักและขยันเป็นอย่างมาก เรียกว่าทั้งวันเธอคนนี้แทบไม่ได้นั่งนิ่งๆเลยสะใภ้เกาหลี by Korea ช่อง YouTube ของสาวไทยทำคลิปเล่าประสบการณ์ชีวิตของการเป็นสะใภ้อยู่ที่เกาหลีใต้ ปลูกผัก เก็บผักช่วยงานครอบครัวสามี ถ่ายทอดออกมาในมุมแบบน่ารักน่ารัก มีแฟนคลับให้ความสนใจติดตามกันเป็นจำนวนมาก นานๆจะได้กลับมาที่ประเทศไทยสักครั้ง ซอฮยอน เป็นชื่อเกาหลีที่พ่อแม่ปู่ย่า พ่อแม่ของสามีตั้งให้ แต่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งคือ กุ๊กกิ๊ก สุภัยพร นันทเดช สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำคลิป เริ่มตั้งแต่ปี 2562 เกิดจากความคิดที่อยากเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว และเรามีครอบครัวสามีเราเห็นเขาทำงานจนไม่ค่อยมีวันหยุดและอายุมากแล้ว เลยอยากหาอะไรที่เพิ่มรายได้ ทำให้ในอนาคตเขาได้พักผ่อนได้เที่ยวบ้าง คุณซอเล่าว่าครอบครัวสามีจะเปิดร้านอาหารเกาหลี พวกไก่ต้มสมุนไพร พวกหมูย่าง เนื้อย่างมีหมดเลย แต่ลูกค้าจะมีช่วงตอนเที่ยงและตอนเย็นเท่านั้น ทำให้รายได้ไม่เยอะมาก เลยเกิดความคิดหารายได้เสริมด้วยการปลูกผัก คุณซอเล่าอีกว่า พี่สาวที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน เขามีสามีอยู่ที่ประเทศเกาหลี แล้วเราก็โสดอยู่ เขาก็ติดต่อให้เรารู้จักกับครอบครัวของพี่ชิน ติดอยู่ประมาณ 2 ปี เวลาแม่ย่าโทรศัพท์เขามาก็เห็นหน้าเรา เขาชอบพูดว่าน้องสาวยังไม่มีแฟนหรอคบมากับลูกเราไหม คุยกันนิดๆหน่อยๆอยู่แบบนั้น 2 ปีจนกระทั่งเราตัดสินใจไปหาพี่สาวที่ประเทศเกาหลี ทำให้แม่ย่าได้เห็นตัวจริงของเรา แม่ย่าจึงพยายามคุยให้เราลองคบกับลูกเขาดูไหม จากนั้นพอเราได้สัมผัสด้วยตัวเอง มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คือเราใช้ชีวิตมา 31 ปีแล้ว ถ้าเราอยากมีความรักสักครั้งหนึ่งก็ขออยู่กับพ่อแม่ ไม่ชอบเที่ยวเตร่จนมาเจอพี่ชิน แต่ตอนนี้ประมาณ 3 ปีแล้วที่เราได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งพ่อแม่เราทำอะไรจะเข้าไปช่วยด้วยตลอดแม้กระทั่งแกะกระเทียม 5-10 เม็ด เราก็ไปนั่งทำด้วย ซึ่งเธอนั้นเป็นขวัญใจของสาวๆหลายต่อหลายคนอีกทั้งยังเป็นแบบอย่างของหญิงไทยที่ดังในต่างแดนที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากจริงๆค่ะ